แหล่งข่าววงในรายงานว่าเมาริซิโอ โปเชตติโนชะตาขาดเป็นที่เรียบร้อยหลังเชลซีฟอร์มบูดจนกู่ไม่กลับ หลังจากที่เชลซีโดนวูแฮมตันมาถล่มถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ 4-2 บัญชีทวิตเตอร์หรือเอกในปัจจุบันที่ใช้ชื่อว่าเอมิลี อเนบุกซัมส์ ออกมารายงานว่าเมาริซิโอ โปเชตติโนได้ถูกปลดจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อย และน่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ วันนี้ตามเวลาประเทศไทย โดยตัวเธอได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการประชุมบอร์ดบริหารนั้นมีความตึงเครียดเป็นอย่างมาก
เมื่อพิมกับครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหม่กับอา แม่เจอห้องเล็กๆที่เหมาะกับให้พิมนอนคนเดียว แต่อายืนยันว่าไม่ให้นอนห้องนี้ ทุกคนได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้
เนื่องจากสมาชิกบางคนต้องการให้กุนซือชาวอาร์เจนไตน์ลงคุมทีมในคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลแต่ด้วยบรรยากาศในห้องแต่งตัว และการที่ไม่สามารถรีดศักยภาพจากนักเตะดังออกมาได้สุดท้ายเบื้องบนของสิงโตน้ำเงินครามจึงตัดสินใจ เช่นนั้นสิ่งต่อไปที่เชลซีต้องเผชิญก็คือการโน้มน้าวให้ผู้จัดการทีมระดับท็อปให้เข้ามารับงานคุมทีม สำหรับตัวเอมิลีนั้น เธอคือคนแรกที่รายงานว่าเกนแฮมพอตเตอร์อดีตนายใหญ่เลือดผู้ดีโดนปลดจากตำแหน่งเมื่อเดือนเมษายน 2023 ที่ผ่านมาส่งผลให้เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนเชลซีในโซเชียลมีเดียได้ไม่น้อยเลยทีเดียว